สาวงามพิจิตรอดีตชาละวัน เธอลูกใครกัน เล่าจ๊ะแม่จันแสงส่อง เธอเป็นเชื้อชาติ ทายาทกะเพราทองอยากบอก อยากเป็นตะเข้ว่ายเล่ข้ามห้อง
สวัสดีจ้า สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคน เดี๋ยวเฮาสิเตรียมตัวออกไปพูนพี่น้องไปปากซอง
ไปแล้วบ่
สิไปปากซองแล้วรถแม่ทมวยพาไปเด้อพี่น้อง คนน้อยเฮาก็กำลังโสขนาดเลย
บ่ายโมงครึ่งเลยได้เฮ้ยนี่
กันนะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เป็นไรห้องเพลง
สิได้ไปเลยบ่กัน
เพิ่นร้องเพลง
ลองเปิ๊บเปิ๊บปลาปลาเลยพี่น้องเลย
คนน้อยกินนม
พิจิตรอดีตชาละวัน เธอลูกใครกัน เล่าจ้าแม่จันแสงส่อง เธอเป็นเชื้อชาติ ทายาทกะเพราทองอยากบอกอยากเป็นตรงนี้แหละ เธอเป็นเชื้อชาติ แม่จันแสงส่อง เธอเป็นเชื้อชาติทายาทกะเพราทอง อยากเป็น ตะเข้ว่ายเล่ ข้ามน้อง อยากเป็นตะเข้ว่ายเข้ข้ามน้อง ฝากทองเราแน่นอน
<laughs>
หลักถ่ายพี่น้องเลย
ม่วนบ่ โอ้เจ้านี่หาพังเพลงอันแต่ดึกดำบรรพ์เลยบ่เดี๋ยวนี้
ฟังเพลงดึกดำบรรพ์แล้ว อันดาว
เราฉีดน้ำหอมเลยนะ
ร้องเพลง งานวัดท่าหลวง บวงหลวงพ่อเพชร
ชุดเดียว
เสด็จ
หนา
ไทยจะไป
สัมภามือหนานั่งลูก สัมภามือข่อยไงพี่นุ้ย
ต่อมน
ม่วนบ่ลูกพ่อจะร้องเพลง ม่วนบ่พ่อจะร้องเพลงฮะ
อาจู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 จูจูจู จูจู อังเด้อ
พอดีคันเขียวพี่น้องเอ้ยสำนี่นะ พอดีคันเขียว
งานวัดท่าหลวงบวงสรวงพ่อเพชร แร
<laughs> พอดีคันเขียว
งนาเสด็จลูกใครจะไปสู่ขอ
โอ้ยคันเขียว
ทำนาหาทุน สาวงามพิจิตร
เบิ่ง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 พังท้องดูหิวแล้ว
สาวเมืองพิจิตร อดีตชวนมอง
จอกจอกแล้ว
ไอ้หนุ่มวังทอง หลงมองสาวเมืองพิจิตร
จอกจอกจอกแล้วจอก
เพียงได้สบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด อยาก อยากเจอยอดมิตรอยากฝากชีวิต อยากคิดมาที่ปอง ผิวเรือเหลืองผ่องดังทองมาเจือ งานวัดแข่งเรือ ท่าหลวงเหมือนดวงมาตอง น้องยืนดูเรือ อยู่เหนือตะลิ่งลิงคองอยาก มองไอ้หนุ่มวังทอง ตามชิดติดคลอง สิฝึกลองมันได้พี่น้องเลยสิไปลอกมัน
มักเพลงอันนี้ฮะ
มักมาใหม่อีกแล้วพี่น้อง
เพลงแต่ดึกดำบรรพ์นี่ได้
ท่าหลวง บวงสรวงพ่อเพชร แรงนาเสล็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ
เพิ่นซ้อมไว้ร้อง
ทำนาหาทุน บนบานพึ่งหลวงพ่ออยาก หาเงินพอ จะขอแต่งงานกับน้อง สาวงามพิจิตรอดีตสารวัน เธอลูกใครกัน เล่าจ๊ะแม่จันแสงส่อง เธอเป็นเชื้อชาติ ทายาท กะเพราทองอยากเป็นตะเข้ว่ายเล่ขาบน้องไอ้หนุ่มวังทองตามติดนอน ลอง เล่ข้ามน้อง งานวัดท่าหลวง บวงสรวงพ่อเพชร แรงหน้าเสล็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ ทำนาหาทุน บนบ้านคุณหลวงพ่อ เป็นเสียงแบบว่าเป็นสไตล์ลูกทุ่งเลยเนาะ ลูกเอื้อนลูกหยังเนี่ยก็ยังบ่ได้เนาะ ไปสิฝึกสาวเมืองพิจิตรอดีตสาละวัน เธอลูกใครกัน เล่าจ๊ะแม่จันแสงส่อง เธอเป็นเชื้อชาติทายาทกะเพราทองอยากเป็นตะเข้ไหวเล่ขาบน้อง ไอ้หนุ่มวังทองตามล่องแน่นอน จะให้พี่ต้องเพ้อรักเธอจนเต็มอุรา โอ้กามาเทพ เสียบแล้ว สินะ น้องจ้าน้องจ้าพี่รักเจ้ามาหมดใจ เป็นบุญหรือกรรมหนุนนำให้เจอ ไม่กล้าเสนอรักเธอ เธอต่างวัย เมียพี่ไม่ว่าหรอกนะ ถ้าน้องเต็มใจ เจ้าเห็นเป็นไง สวยให้พี่เฝ้ามอง
โลกให้มันถือดีกว่าคันอ่านยังบ่ถืออยู่
เดี๋ยว
โอ้เมียไม่มีไม่เจอ มักไผเดี๋ยวนี้
เจ้าเห็นเป็นไง ช่วยใครให้พี่ ช่วยยังไง ช่วย
ข่อยอ่านเดี๋ยวพาบุ้งก็เฮ้ย
ตอนนี้แหละ
ช่วยไขให้โล่งสมอง
เออช่วยใครให้ลองสมองเนาะ
โอ้ย
ช่วยใครให้โล่งสมองเออ ช่วยใครให้โล่งสมอง อายุน้อง เพียง24 <laughs> ตัวพี่นะ42รักจริงหวังแต่ง แก้มแดงอย่าให้เป็นรอง ขอจับขอจองตัวน้องจะได้ไหมนะ ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ให้พี่ต้องเพ้อถึงเธอจนฮ้อนผวา ที่รักจริงหวังแต่ง อย่าเอาเข้าเป็นภรรยา ทำไมไม่มา ก่อนหน้าเมียพี่จะเจอ
จะเจอยาวไปนานๆว่า
แต่เพลง พรศักดิ์สิแบบว่า เสียงเราดีเด้
ตัว
<laughs> อันนี้ลอง
โอ้ยกะหน่าร้องเพลงพี่น้อง ร้องให้ฟัง
เพียง 24 ส่วนตัวพี่นั้น 42 รักจริงหวัง
กินแล้วทางนี้
แก้มแดงให้เป็นรอง ขอจับขอจองตัวน้องจะได้ไหมนะ ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ
อ่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง